ย้อนตำนานกระเช้าสีดาเวอร์ชันแรกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ใครเป็นผู้รับบทในละครเรื่องนี้ เรียกได้ว่าเข้มข้นจนคนดูติดกันงอมแงมเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ถึงแม้ตอนนี้ละครจะหยุดออกอากาศชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ถ่ายละครต่อไม่ได้ แต่ก็จบซีซั่นได้น่าลุ้นและน่าติดตามจนคนดูอยากดูต่อกันเร็วๆ ซึ่งนอกจากเนื้อหาที่เข้มข้นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนพูดถึงนั้นก็คือฝีมือการแสดงของนักแสดงแต่ละคนในเรื่องที่ฟาดฟันกันหนักมาก แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าละครเรื่องกระเช้าสีดานั้นเคยถูกนำมาสร้างเป็นละครมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ซึ่งถือเป็นละครน้ำดีในใจของผู้ชมไม่แพ้เวอร์ชั่นปัจจุบัน ซึ่งในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้นนำแสดงโดยดาราดังมากฝีมืออย่างคุณตั๊กมายุราในบทน้ำพิง คุณแซมยุรนันท์ในบทลือ และคุณหน่อยบุษกรในบทลำนำ ส่วนผู้ที่ได้รับบทอัมพลในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้นก็คือคุณหนุ่มกรรชัย นักแสดงและพิธีกรมากความสามารถที่กำลังโด่งดังที่สุดในตอนนี้ ในเวอร์ชั่นปัจจุบันนั้นรับบทโดยคุณก๊อต จิรายุ ซึ่งก็ได้รับการชื่นชมมากมายที่บอกว่าหนุ่มก๊อตนั้นเล่นได้ดีมาก เข้าถึงบทบาทจนทำให้คนดูเชื่อว่านี่คืออัมพล ผู้ชายที่หล่อรวยและอบอุ่น และยกให้เป็นสามีแห่งชาติคนใหม่กันเลยทีเดียว สำหรับบทน้ำพิงในเวอร์ชั่นปัจจุบันนั้นก็คือนางเอกสาวมากฝีมืออย่างคุณนุ่น วรนุช และผู้รับบทลำนำในเวอร์ชั่นปัจจุบันก็ได้นางเอกสาวมากฝีมืออย่างสาวกรีนอัษฎาพรมาเป็นผู้รับบทในละครเรื่องนี้ ส่วนผู้ที่รับบทของคุณลือนั่นก็ได้พระเอกหนุ่มอย่างคุณปีเตอร์คอปมาเป็นผู้รับบทในเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้ สำหรับแฟนละครก็ต้องอดใจรอกันต่ออีกสักนิดนะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ